นอนน้ำได้บ่มามีไปไหนมามีบักหลานอนน้ำได้บ่ ป้าป๋าบักหลานอนน้ำขึ้นจังไดวะคือขึ้นบ่เป็นวะไม่อยากให้เขาดีนะ
ลงมาลงมาดีๆลงมาฝั่งนี้
เร็ว
มึงอะเร็วๆลงมา ตอนนั้นยัน มาตากล่องนี้มาเถอะ
ขอนอนด้วยได้ไหม ขอนอนน้ำได้บ่ บักหลาอยากนอนน้ำ นอนน้ำได้บ่
เอ๊ะแล้วจะโวยวายทำไมเนี่ย จะโวยทำไม
ขอนอนน้ำได้บ่ป้าป๋าขอนอนน้ำ นอนน้ำได้บ่ครับนอนน้ำ ขอนอนน้ำได้บ่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คือบ่ได้วะ นอนข้างล่างมันบ่ดีเด้ อยากนอนน้ำนี่แม่เออพังมุงก็ได้
ดูมุ้งสภาพมุ้งนะพี่พี่ ดูสิดูสิ ดูสิ โอ้ลงไปข้าวตอก
ไม่อยากลงนี่ ไม่อยากลงไม่อยากลงบ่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 ลง ขอนอนน้ำป้าป๋าขอนอนน้ำบ่ลงดอก
อ๋อ ตอก ลงไป
บ่ลงแล้วบักหลาบ่ลงบักหลาบ่อยากลงเลยอยากนอนน้ำอ่ะนอนน้ำได้บ่นอนน้ำได้บ่ป้าป๋านอนน้ำได้บ่
จะนอนด้วยเหรอ จะนอนด้วยไง มันจะขาดแค่นี้มันก็ขาดไม่รู้จะขาดยังไงแล้วนะมุ้งน่ะ
ให้บักหลาอยู่น้ำได้ป้าป๋า
เอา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  เอา
บักหลาอยากนอนน้ำนี่นอนข้างล่างมันมันย่านผีหลอก นอนน้ำได้บ่
ไปลงไปลงไป
ไม่อยากลงเลยวะ
ลงไป
ไม่อยากลงเลยวะ โอ้ยต้องลงอีหลีวะ โอ้ยโอ้ยลงละ เฮ้ยไม่อยากลงเลย อยากขึ้นนอนน้ำแน่ นอนน้ำแน่บ่วะ ขอนอนน้ำแน่ อยากนอนผู้เดียว พอดีเลย
ไปจับที่นอนตัวเองเบาะเบอะเนี่ยกระจัดกระจายเบิดแล้วนะ ไปข้าวตอก ไปแล้วไปนอนตรงนู้น ตอก
บ่บ่ไปบ่ไป หลาบ่ไปเด้
โอ้ทำอะไร ไป เออนอนลงนอนลงนอนนั่นแหละดูมุ้งนะพี่พี่อันนี้อันนี้อันนี้คือประตูมุ้ง อันนี้ประตูทางลัด มันตอกแตกมันทำมามาทางนี้ ไปจับที่นอนตัวเองนี่ไป
บ่ หลาไม่อยากจัดดิบักหลานอนน้ำเลยบ่ นอนน้ำบักหลานอนน้ำบักหลานอนน้ำหลานอนน้ำนอนน้ำป้าป๋า มามีไปไหน มามีบักหลานอนน้ำเลยบ่ ป้าป๋าบักหลานอนน้ำขึ้นจังไดวะคือขึ้นบ่เป็นวะ ฮะขึ้นบ่เป็นวะขึ้นได้ครึ่งตัว ฮะขึ้นจังไดอีกวะ ฮะเราขาหลังสิขึ้นจังไดเนาะว่าแต่ที่นี่ลืมสูตรแล้ววะ ป้าป๋าเอาขึ้นดิอยากนอนน้ำไหม นอนน้ำไหมบ่ป๋า เอาขึ้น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  มามีเอาขึ้นดู อยากขึ้นน้ำวะ ขึ้นน้ำมาวะ
เอ้ย บ่ได้ดอกไปลงไปลงไปข้างล่าง ตอก ลงไป ตอกลงไป
ยังว่าบ่ลงยังว่าบ่ลงอยากอยู่น้ำจันพี่หลอก เอ้ยย่านย่านย่านเอ้ยย่านย่าน
ไปลงไปเออลงไป ลงไปลงไปลงไป ไปเออลงไปลงไป
เอามาเบิ่งกันนะครับพี่ๆลงอีกทางหนึ่งขึ้นอีกทางหนึ่งไปเบิ่งกันเลยครับ
ลงมา มันไม่ได้นอนอย่างนั้นนั่นน่ะ เอาดูดูสภาพมุ้ง อ๋อเอาเบิ่งมัน ลงมาข้าตอก
ยังว่าบ่ลงไม่อยากให้เขาดีนะ
ลงมาลงมาดีๆลงมาฝั่งนี้
บ่ เร็วๆ
มึงอ่ะเร็วๆลงมา มึงอ่ะเร็วๆลงมา มันดึกแล้วเร็วๆ
ยายอยากนอนนี่นี่ดิอยากนอนตั้งนี่มันนุ่ม
บ่ได้บ่ได้ลงมาลงมา
โอ้ยเสียงเลยวะไปก่อนเด้อพี่ๆพบกันอีพีหน้าฝากกดไลค์กดแชร์บักหลามเลยครับบ๊ายบาย